เราเพิ่งรู้นะว่านายชอบ
โอเคครับ สวัสดีครับ คุณกำลังพบกับ เอ้ย ไม่ใช่ สวัสดีครับ คุณกำลังพบกับท่าน TPC Channel นะครับผม โอเค วันนี้เราจะมาสอนทุกคนเอาดาบที่พวกคุณยังไม่เคยจะมีกันนะครับ ก็คือดาบอันนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับผม พอคุณมีดาบอันนี้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าคุณอยากจะได้ดาบอันนี้นะครับ คุณต้องไปตีบอสตัวหนึ่งนะครับผม ให้ใส่คำสั่งนี้ไปเลยนะครับผม
กูบอกแล้วไง
เนี่ยครับ
ไอ้หีว่ามึงจะปิน
คำสั่งนี้นะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ
ครับ ให้ใส่คำสั่งอันนี้ไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์จุดแล้วพิมพ์เอ้ยไม่ได้นะครับผมรีบไปเด้อโอเค
กรีดมาหูแตก
ใส่คำสั่งนี้ไปเลยนะครับ พอคุณใส่ไปเสร็จนะครับ มันจะพาคุณ
บ่นอะไรครับ
ไปหาบอสตัวหนึ่งนะครับผม
หีบอลแคสเกมอยู่
ไม่ใช่ครับ
เอา
บอสตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมโอเคครับ
เอา โทษโทษโทษ
มันก็คือดาบอันนี้นะครับ ดาบที่แบบอยากจะได้นะ ไม่ใช่ตีบอสตัวนี้นะ ไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่ครับ เราบอสตัวนี้ อุ้ย โทษทีครับ บอสตัวนี้เราจะไม่ตีให้คุณเดินถอยหลังไปตรงนี้นะครับผม
บ่นอะไรนักหนาวะ
ไอบี บอลก็แคสเกมอยู่
แม่งมันพิมพ์ด่ากูชัดๆเลย ครับผม แม่ง อันนี้ก็ต้องขออภัยสำหรับคนอื่นด้วยนะครับ แบบคือมีเพื่อนที่กวนตีนอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องทำใจไว้นะครับ
ไอบอล
นะฮะพี่เสียงพี่ซาร่าดังเลยนะครับผม
เดี๋ยวต่อยแม่งไอ้นี่
บ่นอะไรเนี่ยรำคาญนะเว้ย
<laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็คือบอสนะครับผม เป็นบอสที่แบบค่อนข้างจะ กระจอกน่าดูนะครับผม ส่วน ใครที่มีดาบนี้ก็แม่งแบบไม่ต้องรอช้าครับ เวล39ครับ ลุยแม่งนะครับผม นะ เยื่อ
เหรอ
เดือครับ
เหรอ
ครับผม
ลุยเลยลุยเลย
ครับ บอสตัวนี้แบบ ก็ดูค่อนข้างจะแบบสู้ผมไม่ค่อยได้นะครับผม เพราะว่า ดูลักษณะบอสแล้วแบบ
จริงเหรอ
น้อยเวลน้อยกว่าผมเองนะครับผม
ไอ้ซาร่าหลังจากได้กุญแจของไอ้เคียนั่นแม่งแล้วไปไหนต่ออะ
โอเคครับ
ไป
ครับ สายที่ผมใช้นี่ก็แบบ
เดินไปตรงเหมือนห้องโถงอ่ะ
คินะครับผม บางทีแบบโจมตีเข้า 3,000 นะครับ แม่งแรงเกินนะครับผม โอเค ไม่ต้องกลัวครับ เลือดผมจะลดเยอะลดน้อยแค่ไหนไม่ต้องไปใส่ใจครับผม
กูวิ่งหนีปั๊บกูวิ่งหนีก่อนอุ้ยเข้าบ้าน
ครับผม ฆ่าบอสตัวนี้ให้ตายเลยนะครับผม แล้วพอหลังจากคุณฆ่าบอสตัวนี้ก็จะได้ดาบมานะครับผม
จริงเหรอได้ดาบเลยเหรอ
ไม่รู้มันจะให้ ไม่รู้มันจะให้ดาบผมมาหรือเปล่า เพราะว่าผมมีแล้วนะครับ น่าจะไม่ให้แล้วนะครับ
โอ้โห โหไม่รู้ด้วย
เราก็ ฆ่ามันได้เลือดมันก็ลดเหลือครึ่งนะครับผม ในระหว่างนั้น
จริงเหรอ
เลือดผมลดแบบโคตรน้อยเลยนะครับผม
อุ้ยจริงอะโอ้โหไม่ของ
อืมเทพอ่ะ
ไม่ต้องกลัวนะครับผม บอสแม่งกากครับผม เราสู้ไปนะ
โอ้ แล้วตีบอสทำไมบอสถึงเลือดไม่ลดอ่ะบ้าเหรอมึงพูดทำไมวะอี
ไม่รู้
ไอ้สัตว์แม่งบ่นเยอะเดี๋ยวกูก็ตบไอ้สัตว์
ตามมาตบมา
โอเคนะครับแม่งอันนี้เป็นแบบ
Come on boy
ท่านพี่ซาไอ
เออเออว่าซาร่าไม่บ่นหรอกกูว่ามึงอะ
เจ้าหญิงมิกุนะครับผม
ตาย
นะครับผม
ได้ยินวิกุ
พอฆ่าเสร็จปุ๊บบอสแม่งก็จะตายนะครับแล้วแม่งพอบอสตายเสร็จปุ๊บแล้ว
เออ
ไม่รู้เนี่ย
แม่งก็จะได้ดาบนี้มานะครับผม
เราฆ่าบอสแล้วบอสมันไม่ตายเหรอ
เออ
ไอสัตว์กูวางสายแม่ง แม่งเพื่อนกวนตีนครับไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ อันนี้ก็คือพอเราฆ่าบอสได้เสร็จนะครับเราก็จะได้ดาบไอตัวนี้ของมันนะครับ ส่วนดาบต่อไปนะครับอันนี้เป็นดาบนี้ต้องไปทำ quest เอานะครับผม ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนครับ โอเคครับสอนเดี๋ยวผมจะสอนกันในคลิปหน้านะครับผมโอเคสำหรับการสอนพวกคุณให้เอาดาบนี้แล้วนะครับก็ขอจบ กันเพียงแค่นี้นะครับผมอัดไม่เกิน4นาทีเอ้ยอัดไม่เกิน5นาทีนะครับโอเคครับสำหรับการ cast เกมก็ขอจบกันเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ